มองด้านดีขององค์กรบ้าง การกระทำที่มีทั้งดีและไม่ดีสร้างภาพลักษณ์และทัศนคติขึ้นมามากมายต่อพนักงานในองค์กร จนกลายเป็นว่าองค์กรนั้นๆเป็นองค์กรที่ไม่ดี ทั้งๆที่ความจริงแล้วองค์กรยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผู้คนที่อยู่ภายในองค์กรต่างหากที่ทำให้องค์กรเกิดความเสียหาย และเกิดมุมมองในด้านลบในสายตาของคนทั่วไป บุคคลที่ต้องการความเจริญก้าวหน้านั้น พวกเขามักจะมองข้ามข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆขององค์กร ซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆในการทำงานของเขา พวกเขาจะพยายามมองแต่ด้านดีที่ส่งผลดีต่อหน้าที่การงานของเขามากกว่า เพราะการมีอคติกับหน่วยงานองค์กรไม่เป็นผลดีต่อหน้าที่การงานนักค่ะ ในเมื่อเรายังทำงานอยู่ในองค์กรนี้ และต้องการความเจริญก้าวหน้านั้น เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากใครบางคนที่มุ่งหวังจะสร้างความเสียหายให้กับองค์กร พวกเขาจะไม่เก็บมาใส่ใจ เพราะจะทำให้เสียเวลาและเสียสมาธิในการทำงานไปโดยเปล่าประโยชน์ คนที่มุ่งจะเจริญก้าวหน้าจะคิดหาวิธีที่จะทำให้องค์กรของเขาเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้ด้านดีขององค์กรจะมีอยู่ไม่มากก็ตาม แต่พวกเขาจะทำให้ด้านดีอันน้อยนิดนี้ล่ะค่ะเพิ่มขึ้นและพัฒนาให้มากขึ้นกว่าเดิม หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีมุมมองความคิดและทัศนคติที่ไม่ดีต่อหน่วยงานหรือองค์กรของคุณ ขอให้ลองมองมุมมองด้านดีๆของหน่วยงานหรือองค์กรบ้าง เพราะมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด คนภายในต่างหากที่ทำให้หน่วยงานหรือองค์กรเสียหาย คุณควรมองย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการก่อตั้งหน่วยงานหรือองค์กรที่คุณทำงานอยู่ ว่ามันยิ่งใหญ่และน่าภาคภูมิใจแค่ไหนที่ดำเนินการมาจนถึงตอนนี้ ที่ผ่านมาหน่วยงานหรือองค์กรทำประโยชน์อะไรให้สังคมบ้าง มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จจากผลงานชิ้นใดมาบ้าง หากคิดได้เช่นนี้ คุณจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จโดยไม่ยึดติดกับมุมมองเก่าๆ ที่มีอคติที่มีอยู่ในคนทั่วไปค่ะ มากกว่าร้อยละห้าสิบของพนักงานในองค์กรที่มีทัศนคติและมุมมองด้านลบต่อองค์กร น้อยคนนักที่จะมองด้านดีขององค์กร ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมุมมองต่างๆที่พนักงานมีต่อองค์กรนั้น ล้วนเกิดจากการกระทำของบุคคลภายในองค์กรทั้งสิ้นค่ะ